เด็กแม่
ว้ายว้ายว้ายจับไปเร็วมันจะไปแล้วว้าย ว้าย
มีไข่อยู่บ่เนาะกำลังลุ้นอยู่พี่น้อง
มีแท้
ตำมักแตงก็ได้ พี่น้องเอ้ยหอม พี่น้องอันนี้ของนงน้อย นงน้อยบอกว้ายของนงน้อยคือไข่เต็มเลยป้า
คนหาเลยค่ะ
คนหาพี่น้องไข่เต็มเลย
ไข่ใหญ่กว่าหมูเลย
ไข่ใหญ่
โอ้ดวงดี
ดวงดีเอาไปเลย
มือของแม่วาก็จะมีบอก มีคือกัน
มีบนทุกตัวเลย
ไข่เต็มเลย
เออมีบางนี้
ดวงดีมีเกณฑ์จะถูกหวย
คนกำลังจะรวย
นี่ก็ซวยไม่ได้ตืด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  <laughs> มื้อนี้พาพี่สาวที่มาแต่ไทยมาหาป่ากินข้าวป่าอยู่ริมสระพี่น้อง เอา <laughs> สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและกับผู้ที่อยู่ต่างประเทศเด้อพี่น้องมื้อนี้กสิพากันมาหาปูหาปลากินข้าวอยู่ริมสระเนาะ กับเอื้อหมีเพื่อนพี่น้อง
เอาละ สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง
มื้อนี้ก็อากาศหนาวเลยพี่น้องป้าตอนนั้นนงน้อยชวนมาตั้งแต่6 โมงเช้าพี่น้อง ขนาดตอนนี้ประมาณ6 โมงครึ่งแล้วเนาะก็ยังแบบหนาวแล้วก็ลมพี่น้อง
แม่น
เห็นแล้ว
นงน้อยว่าสิพามาล่าปลากินสดๆอยู่แคมสระเนาะพี่น้องก็ประมาณว่ากินข้าวป่าอะไรเนาะ
แม่น
มื้อนี้ก็สิตำมักแตงมาหุ่งบ่มี
น้องๆว่าเอ้ยมีเฮาสิพาเจ้าไปกินข้าวป่าว่ะ
โอเค
ข้าวป่าอยู่ไสวะอยู่นี่เลยพี่น้อง
ไปพี่น้องไปเตรียมตามล่าหาปลานำกันเลย เย้ไปเลย <laughs> หลังจากใส่มองแล้วเราก็สิไล่ปลาแถวแคมเนาะพี่น้องให้เพิ่นออกไป ให้ออกไปถึกมอง โอ้ยถ้าลงน้ำได้น้องโตเกียวลงแล้วพี่น้อง ลงไปลอยน้ำเลย ลงไปว่ายเลยเนาะพี่น้อง คือหนองเฮานี่เป็นหนองที่ สะอาดเด้อพี่น้องเฮาบ่ได้ปล่อยให้น้ำอย่างไหลลงเนาะ
เห็นปลาเข้าว่างนี่เด้
โอ้ยพี่น้องถึกปลาแล้ว มันติงติงติง มันมีขุได้สะขุใส่ได้สะ แม่นบ่
เด็กแม่น
ว้ายว้ายว้ายนี่มึงว่าจับไปเร็วมันจะไปแล้วว้าย ว้าย โอ้ยเนาะ
กว่านั้นโอ้ยเอาได้ใส่
ป้าพี่น้องเออหมีตื่นเต้นกว่าเฮาอีก
เอามาทำไมนุ้ยเอาไปเอา
บ่เอาอันนั้นก็ได้ เอาอัน
ถุงพลาสติก
เอากระอย่างเอาอันนั้นมีกระต่านั่นแหละ เพราะว่าเออหมีเนี่ยเพิ่นเบิ่งแต่ในคลิปเนาะพี่น้อง ก็เลยพามาหาตัวจริงมื้อนี้
สวัสดีก็ FC
แม่นซ้ำ FC เออหมีเพิ่นอยู่ไทยน่ะเพิ่นเบิ่งคลิปเฮาตลอดเบิ่งคู่คลิปเลยเนาะ แล้วเพิ่นก็พาเพิ่นมามื้อนี้เพิ่นตื่นเต้นขนาด
กอดเสียมวย
ว้าตื่นเต้นขนาด
ปลาขอตัวบักใหญ่
มันโดดเนาะ
อืม
ปลาขอก็หลายเฮาเคยเห็นตัวใหญ่แต่ว่า
เชียร์แข่งขันจับป่าละ
แต่ว่ามันบ่ถืกมองได้ปลาขอพี่น้อง มันบ่มีขี้มันบ่ติดเนาะปลาขอแบบมันโดดไปเลย
ไข่เดี๋ยวนี้
ท้องก็ตึง
ฮ้อนยามเลย
ๆ มาแล้วรับส่ง
รับโดดลงน้ำคือเก่า
เดี๋ยวส่งลงน้ำคืนเลยเนาะ
อุ้ยอุ้ยพี่น้องพี่น้องถึงอีกแล้ว มองติงมาเบิ่งมาเบิ่งมองติงพี่น้อง มาดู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 
หลุดแล้วจ้า
หลุดแล้ว ป่าบอนอยู่พี่น้อง มาพี่น้องบัดนี้ก็สิมาดังไฟไว้จักหน่อยนงน้อยขึ้นมานี่สั่นกับๆได้พี่น้องหนาว ดังไฟปิ้งป่าเลยเนาะแต่ว่ากลางเว้นนะฮ้อนได้พี่น้องตอนเช้านี่หนาวกับตอนแรงเนาะ
คนมือกำลังตรวจคนอื่นดังไฟจับ
พอแล้ว เมื่อกี้นี้ใส่อยู่หนองหลุมเนาะพี่น้อง ได้ป่าตัวเดียวพี่น้องเอ้ย ก็เลยเปลี่ยนมาใส่หนองนี้ เพราะว่ามันบ่ถืกเลยพี่น้อง คนขโมยกะขโมยแท้ขโมยว่าพี่น้องเอ้ยเจ้าของหาปลากินก็จะสิบ่มีเนาะ มาเปลี่ยนใส่หนองนี้ลองเบิ่ง พี่น้อง ตอนนี้ป่าถึกแล้วนี่มันจมลงแล้วมองนี่ก็คือพี่น้องหันได้หาแวบๆเมื่อมี พี่น้อง สิบ่ให้ว่าเขาเจ้าลักแนวใดหนึ่งคือใส่มองสองคือเขาเจ้ามาซอดเอาเด้อพี่น้อง คือหนองที่เขาใส่เมื่อกี้นี่ค่ะที่ว่ามันบ่ถึกป่าเลยค่ะเฮาเคยเห็นป่ามันฟูมันฟูแล้วมันตายค่ะนะเฮาละจับขึ้นมาเบิ่งแล้วพากันงงตอนนั้นเนาะงงว่าเอาป่าคือตายพี่น้อง บัดนี้ละหายสงสัยแล้วว่าเป็นหยังปลาคือฟู ว้ายว้ายอุ้ยว้ายอยู่นี่อยู่นี่ ว่ามีว้ายว้าย มันดิ้นพี่น้องมีดีใจขนาดมาเร็วๆมีมาปลดเอาเลยนี่
โอ้ย
ลองจับเบิ่งซื่อๆบ่คิดว่าสิถือ อุ้ยพี่น้องลองจับขึ้นมาซื่อๆ เอามีเอาจับเอาเลยนี่
เอา น้องดูเกียวมามากล้องมาพี่
<laughs> เอา
ทางเกม
พี่น้อง ปลดปลา ลงน้ำบ่ได้หมายความว่าลงน้ำลึกบ่ได้เด้อพี่น้องแต่ว่าลงน้ำตื้นได้
ว้าได้แล้ว
จะบ่รู้จะบ่มี
คองคอยมาตั้งดน ดุกดิกลบไปดุกดิกลบลบลบ
เอ้ย
ออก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  ลบบ่เข้าใจภาษาไทย
<laughs>
โอ้ออกไปดิกก็ได้
เข้าใจภาษาลาวเลย หนูไม่ได้อยู่ไทยค่ะหนูอยู่ลาว เดี๋ยวมันหลุดได้พี่น้องเลย เดี๋ยวมีพอก่อน นี่พี่น้อง มาแล้วมาแล้ว ตัวที่สอง ใส่ลงไปเลย โอ้ยโอ้ยปลาตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ยตัวใหญ่พี่น้องใหญ่กว่าเมื่อกี้นี่ มาเบิ่ง ยามไปเลยนี่ว้าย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 แต่อีกแล้วพี่น้อง เลิกกี่บนน้องน้อย โอ้ยพี่น้องหนาวกันหนาวว้ายมันจะมาลูดบ่มี โอ้ยอย่าอย่าอย่า
โอ้ยโล่งใจแล้วได้ครบคนแล้ว
<laughs> ป้ามันคือดินแห้งแท้
รักษาผูกไว้ก่อน
พี่ ก็มีดินแห้งขนาดเลยนี่ ดินแห้งเกินพี่น้อง เฮ้ยได้แล้วมี
เอาวะ
ว้ายว้าย ป้ามันคือแห้งแท้ตัวนี้ฮะเออตายตายของมองของมอง ป้าคือดินแห้งแท้ โอ้ยมีเอาขึ้นเทิงเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ
โอ้
้
ย
ยหนาวบ่หนาวเพิ่นก็ลงอาบน้ำเด้อผู้นี้เด้อพี่น้องเด้อ
อาบทุกวัน
อาบทุกวันอาบน้ำทุกวันเสิร์นว่าสิฮ้อนเพิ่นไปอาบน้ำโลดพี่น้องนี่
สะอาด
ขณะอากาศหนาวเพิ่นก็ยังลงอาบน้ำ
อยากหัวเลย
อาหลีพี่น้อง
หัวลงลูกขาว
จื้อ
ขาว
หัวลงลูก
มุดหน้าลงเลยลูก เอาหน้ามุดลงเลยลูก บ่มันแนมหน้าเนาะนอนเลยแบบมุดเลยนะลูก
มุดหัวลงเลย
เฮ้ยข้อยยันจมน้ำโอ้ยสิจมไม่สั่ง มันบ่จมดอก
มุดลงเลยเดี๋ยวให้รางวัลหัวปลาอันหนึ่ง
<laughs> มาบัดนี้พี่น้อง อันนี้คือป่าเนาะได้ ห้าโตพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าโต
ป้าหกคนเลยทวิตว่าสี่ตัว
สามคนเลย มาบัดนี้พี่น้องมาใส่เกลือ
โอ้เพิ่นก็ให้กินครบคนเนาะ
ขอนำมันเจ้าที่เจ้าทานด้วยฮะ เพิ่นแบบ คือสิบ่ให้เอาไปขายหั้นนะเนาะเราสังเกตเบิ่งหลายเทื่อแล้ว เวลาเราได้ปลาไหลแล้วเราเอาไปขาย ตอนนั้นนะพี่น้อง ไปขายมาแล้วหาบ่ได้เลยปลาไหลเพิ่นบ่ให้ขาย คล้ายๆว่า เจ้าที่เจ้าทานเพิ่นจบ มีแต่ให้เฮานะได้อยู่ได้กินพี่น้องแต่ว่าบ่ให้ขายประมาณนี้แหละ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้องบ่เชื่อก็บ่ลบหลู่เนาะ
สามตัวพอดีเต็ม
ได้แต่ปลาปากเนาะ ให้มันสุกก่อนแล้วเราจะมัน ปิ้งกินสามตัวตัวนี้เราก็ฝางไว้
โอ้หนาวได้หนาวได้
กินพร้อมกัน
ได้ห้าตัวพอดี
พอดีคน
โอ้โห หอมมาก
ฝามันขนาดเลยพี่น้อง น้ำมันหยดพับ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 อยู่
พับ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 
ควันที่ขึ้นนี่ก็คือน้ำมันหยาดเลยนี่พี่น้อง
ปลาใกล้สิสุกแล้วมาเปลี่ยนมือวันนี้พี่น้อง ให้น้องโตเกียวไปกับน้องแตงวันนี้
มาซับแต่งเตรียม
ตำแตง
ตอนนี้สิพลิกปลาพลิกไปพลิกมา
ตำเลย
ปิกนิกริมสระนะวันนี้
ใช่แล้ว
<laughs> อยากหัว <laughs> มือน่ะนะ
ปลาห้องอาก
ใช่ว่าสิพาไปกินปลาเออมีวะ
เด้อสปา
ทำอีแต่นะว่าวะเอาเออมีวะ บ่แม่นเจ้าสิเฮ็ดอันคลิปนั้นบ่วะเอ้าใช่ว่าสิพาไปกินปลา <laughs> คิดว่าจะผิดหวังอีกแล้ว
ก็มีบ่ปอกเนาะจับเลยบ่
ได้แต่ปลาปากล้วนๆ
เลย เป็นเอออันปอกออกก็ได้ปอกเล็กๆน้อยๆมาพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง หมวก
หอมมันปลาขนาด
<laughs> เห็นหมวกแล้วคิดฮอดแม่หวาเด้
<laughs>
หลงที่ท้าพนม
พี่น้องยืมหมวกแม่หวามาใส่แม่เฮาใส่เด้อหมวกเจ้าใส่โลดเพิ่นว่าอย่าเพิ่นห่วงหมวกใหม่หมวกงามเพิ่น
<laughs> หมวกหลง ใส่แล้วหลง
หมวกอันนี้บ่จะหลง
ใส่หมวก
เออ
อันนี้แล้วมีแต่หลง
คนอื่นก็ใส่ได้สีนี้แนมไปก็อ้าวบ่แม่นแม่ว้าวะ แนมเบิ่งหมวกว่าเพิ่นหลง FC คือสิหัวมันง่ายเนาะเห็นจะๆเลยเพิ่นหลงบัด
หัวแท้หัวว่า
ยืนจึ้งอยู่ ยืนตากแดดรอบสองค่ะยืนตากแดดอยู่
<sighs> แม่น
โอ้ยว่ะ
ยืนตากแดดรออยู่ทางขึ้น
จะบะแม่เด้ว่ะ
แม่หลงอีกแล้วว่ะ
เพิ่นเว้าบ่
เบิ่งคลิปแล้วก็อยากหัวแท้หัวว่าเอ้ยนางก็หัวอดหัวบ่ได้โทรมาหา
หลงอีกแล้วจักจะหัวจักจะอีตนแม่อยู่
จังยังหัวจังอีตนทั้งสองเลย
FC ก็ที่หัวคือกันนั่นล่ะ
เกือบได้ประกาศหาเดียวละแม่เนาะ
คิดอยู่เลยค่ะประกาศแม่ว่าสิได้ยินอยู่บ่วะ คือมีบ่ปอกบ่ได้ดอกค่ะ
ป้าโทดอกพักลวกใหม่ๆเลย
เอามากินกับปิ้งปลาพี่น้อง มีแต่ดอกมันยามนี่ใบบ่ค่อยหลาย
มีไข่อยู่บ่เนาะกำลังลุ้นอยู่พี่น้องก็เลยปิ้งให้ไข่เพิ่นสุกก่อน
มีแท้ เพราะว่าท้องมันปุ้งเด้
ยามนี้มีบ่ไข่ยามนี้
เริ่มไข่แล้วได้ตอนที่เราเฮ็ดลาบปลามื้อนะ
เออเนาะมันเริ่มไข่เดือน6เนาะ
แม่น
เดือน5เดือน6มันก็สิเริ่มไข่อ่อนแล้ว
ปิ้งปลาใกล้สิสุกแล้วน้องโตเกียวก็สิมาลงมือตำมักแตงเลยเนาะ นี่ส่วนหลายกินแต่ตำมักหุ่งเนาะส่วนหลายแต่ว่ามื้อนี้หาสิมาเปลี่ยนกินตำมักแตงเนี่ยจักมื้อโอ้ยพี่น้องกระเทียมอยู่ใน กระเป๋า คิดอยู่ไอ้หยังอันนี้วะ ใส่ถุงส่งมาลืมเลย
ดุกดิกนอนท่าจนหลับ
รอท่าหัวปลาเด้อดูดิ
รอท่าอยู่เด้อเพิ่นว่า
เรามาหาด้วยกันนะดุกดิกว่ะให้กินด้วยนะดุกดิก
ซ่อมมึงอยู่เด้อวะ
สุกแล้วปลาเฮาก็เหลือแต่รอตำพี่น้อง
ค้างไว้ให้มันร้อนๆแต่ออกกินตอนร้อน
กินฮ้อนๆมันจั่งแซ่บ บรรยากาศดีขนาดเลยพี่น้องกินข้าวนอกบ้าน
<laughs> นอกบ้านเขากับนอกบ้านเราไม่เหมือนกัน
กินข้าวริมสระ
นอกบ้านเราไม่เหมือนกับเขานะ
นอกบ้านคือหน้าบ้าน
ถ้ามีโอกาสอยากไปกินข้าวป่าอีกเด้เนาะไปกินข้าวป่าอยู่อันน้ำโดนเนาะ
หาปลาสดๆ
มีโง่นหิน เนาะมีโง่นหินมีดินทรายมีต้นไม้เขียวอยู่อันริมสระ ถ้ามีโอกาสสิเมือหลิ้นนำเขาน้องมืดเด้
กอไข่กอไข่เนาะเขาหาปลาได้กอไข่
กอไค้ ลงไปยิงกับปลาเนาะ
จักพักอีหยังสีม่วงๆกินกับปิ้งปลานะแซ่บๆคือผักกระโดนนี่แต่ว่าแซ่บ
จักผักหยังมันหลายได้อยู่แคมโดนน่ะมันมีผักกินกับหาอยู่หั้นเลย
แม่น
ถ้ามีโอกาสสิเมือหลิ้นนำนางมืดนี่ แล้วก็ชวนเขาหมอนัดหมอดำคันเขาอยู่ได้คันเขาบ่อยู่แล้วบ่จักเนาะ
เพื่อนเก่าสมัยเรียนพี่น้อง
เพื่อนเก่าเคยไปกินข้าวป่านำกันไปหาขวัดเขียดนำกัน ແຕ່ວ່າມີຄອບຄົວເບິດແລ້ວບໍ່ຈັກດຽວນີ້ເນາະ.
มีครอบครัว มีลูกมีเต้าเบิดแล้วไผกะ
ແມ່ນ.
แม่นพี่น้อง
บางคนเกิดนำหลังสามีอะพี่น้องเอ้ย ลูกสองลูกสาม
แม่น หมู่เฮียนนำกันน้องโตเกียวนี่ใกล้ๆนี่แหละพี่น้อง มีลูกสองแล้ว อีกผู้หนึ่งกับลูกหนึ่ง อีกผู้หนึ่งกับลูกหนึ่ง โอ้ยมีลูกไปแล้วพี่น้อง เพื่อนเฮียนนำกันนี่แหละ เรียนมาพร้อมกันนี่
คันบ่ได้ไปทำงานหาเงินสู้ชีวิตสามีก็ย้านลูกห่าง
<laughs>
อยู่บ้านได้บ่ได้ไปไส
ລູກ แขนแอวแล้วเนาะ
คันอยู่บ้านเดะ
จักสิเอาเพียงให้ลูกกินเด้บาดนี้
เออ
แขนไปแขนมา
ยันใหญ่แล้วป่านนี้
สามีลูกดก
เฮาบ้านนอกเฮาก็แนวนี้แหละเนาะ มีแต่
แห่ไปนำแม่แหล้วเนาะ ไปไสก็ไป แห่ไปแขนแอวไปละ
เอาตำยั่วๆจ้า ลูกห่าในจินตนาการ
ยกยวกยกยวกพี่น้อง น้ำตำเฮาตำแตงวันนี้
เพราะว่าสิเว้าสู่เพิ่นฟังอยู่ว่า ที่ว่า
หึ
ลูกห่าน่ะเป็นหยังบ่
เป็นหยัง
พี่น้อง สมัยก่อนเนาะสามีขึ้นสาวใหม่อายุ 17 18 19 20ก็มีผู้บ่าวได้ มีผู้บ่าวมาจีบได้ ผู้บ่าวคนลาวนำกันนี่แหละ สมัยนั้นสามียังบ่ได้ไปฝั่งไทยเนาะ มาจีบ มีผู้บ่าวเฮ็ดงานไฟฟ้าก็ว่าจีบ จีบแบบว่าจีบแบบคบกันแบบเขาก็แบบพร้อมหั้นนะพี่น้อง พร้อมแบบสิแต่งงาน พร้อมแบบสิสร้างครอบครัวกับเรา แต่สามีเป็นคนบ่พร้อม ก็เลยว่าเลิกกับเพิ่นไปเนาะ แล้วก็ผ่านมาก็คบกับผู้บ่าวตำรวจเนาะ คบกับผู้บ่าวตำรวจก็คบ แล้วก็
<laughs>
คบกับผู้บ่าวแบบไทบ้านคือกันนี่ก็เคยคบ
ประวัติหลายขนาดเลย
กันแต่ละเทื่อน่ะพี่น้อง เป็นนำสามีเองที่บ่พร้อม บ่พร้อมจักเทื่อ แบบว่าคบกันแล้วแหละแบบเขาพร้อมเนาะ เขาอยากสร้างครอบครัว เราก็เลยแบบตีตัวออกห่างเลย แบบเรายังบ่พร้อม
ຄົບຜູ້ບ່າວປູກຜັກ ປູກໝາກສາລີ.
แม่น
ປັດຈຸບັນຜູ້ບ່າວປູກໝາກສາລີກໍມີລູກຈັກຄົນກໍ
สองหรือว่าสาม
สองคน
ຈົນໃຫຍ່ລະ 7-8 ປີລະ.
ผู้บ่าวคนหนึ่งนะพี่น้อง ตอนสามีไปทำงานอยู่ฝั่งไทยนะ แบบว่าเขาอยากสร้างครอบครัว แล้วเรายังบ่พร้อม บัดนี้เขาแหละ
คนไทยบ่
คนลาว
อ๋อ
ลาวไปเฮ็ดงานไฟฟ้าเด้ ที่ว่าลาวไปเฮ็ดไฟให้เราอยู่โพธิ์ศรีนะ ไปตั้งใจไปบอกสามีอยู่ฝั่งไทยเลยพี่น้อง สามีไปทำงานร้านอาหารเนาะ ไปบอกว่าสิแต่งงาน แต่ว่าเราน่ะบ่ได้บอกเลิกเขา แต่ว่าเราตีตัวออกห่าง แล้วคล้ายๆคือว่าเรายังคบกันอยู่ แบบว่าบ่ได้เลิกกันเนาะ ประมาณ เขาก็มีคนใหม่นะ มีคนใหม่แล้วบัดนี้เขาอยากสร้างครอบครัว เขาเลยสิแต่งงาน เขาเลยไปบอก ไปเห็นหน้าสามีพี่น้อง แล้วก็สามีก็แต่งกับข้าวให้กินเนาะ กินข้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อย แล้วเพิ่นก็ตั้งใจสิบอกว่า เออ ข้อยสิแต่งงานเด้อ สิอันนั้นอันนี้นะ บัดนี้แหละบ่กล้าบอก จนเมือ จนเมือพี่น้อง
<laughs>
แล้วก็น้องเพิ่นโทรมาบอก
โอ้
ว่าลาวน่ะไปนะ ลาวตั้งใจสิไปบอกเจ้าว่าลาวสิแต่งงาน พอไปฮอดเจ้าแล้วบ่กล้าบอกต่อหน้า ว่าซั่น โอ้ยเนาะ
ໂອ້ ຮູ້ແລ້ວຄົນໃດ.
ນີ້ຄືປະຫວັດພີ່ນ້ອງທີ່ວ່າ ອ້າວ ເປັນຫຍັງຄືຊິໄດ້ຮອດລູກຫ້າເນາະ.
ໂອ້
ຖ້າບໍ່ໄດ້ໄປຝັ່ງໄທກໍອາດຊິສ້າງຄອບຄົວຢູ່ບ້ານເຮົານີ້ແຫຼະ.
ແມ່ນ.
ອີກຢ່າງເອື້ອຍໝີຕອນນັ້ນກໍຍັງນ້ອຍ ຫາກໍ 17.
ຕອນນັ້ນຮອດຂະໜາດໃດເອື້ອຍໝີ?
ເອົາກັບເຂົາເຈົ້າໄດ້ແຄ່ລູກ.
ເຮີ ອີຫຍັງ ເປັນຫຍັງ?
ເອົາກັບເຂົາເຈົ້າໄດ້ແຄ່ລູກວ່າຊັ້ນ.
ຢ່າເວົ້າ.
ຮະ?
ຢ່າເວົ້າບໍ່ສຸດ.
ເອົາກັບອ້າຍເດ້ຊະ.
ດຽວ ເອົາກັບ
ໂອ້ຍ
ສະຫຼຸບແລ້ວບໍ່ຮູ້ຫຍັງ.
<laughs> ນ້ອງນ້ອຍມີແຕ່ຫົວພີ່ນ້ອງ. ມານ້ອງນ້ອຍມາເບິ່ງຕຳບັກແຕງ.
ພີ່ນ້ອງເຫັນສາມີຈັ່ງຊີ້ກໍຮອດຢູ່ໄດ໋ຕະກີ້ຫະ.
ຫົວ ຫົວແລ້ວກໍຈັກເວົ້າ.
ມານ້ອງນ້ອຍເບິ່ງຕຳບັກແຕງແລ້ວລະພີ່ນ້ອງນີ້.
ຄົນດຽວຫົວ.
ຕຳບັກແຕງແລ້ວລະເດີພີ່ນ້ອງນີ້.
ເອົາກັບເຂົາເຈົ້າໄດ້ແຄ່ລູກສອງ <laughs> ເອົາກັບສາມີ
ໃສ່ນີ້
<laughs>
ພີ່ນ້ອງ
ເອົາກັບສາມີໄດ້ລູກຫ້າ.
<laughs> ຄຳຄົມ ຄຳຄົມ ມັນເປັນຄຳປຽບເປີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອເຄ ເອົາ.
ຕຳບັກແຕງແຊບຂະໜາດເລີຍ.
ພີ່ນ້ອງ ເອົາ ມື້ນີ້ໃຫ້ນ້ອງສຸກຄີບປາຂຶ້ນມາເລີຍ.
ຫິວ ຫິວ ຫິວ.
ປາດໂທ້ ກິນເຂົ້າແຊບໆເລີຍ.
ແມ່ນບໍ່ໄຂ່ປາເນາະ ຄືເຫັນແຕ່ຂີ້ປາຕອນນີ້.
ເອົາມາລຸ້ນ
ໄຂ່ບໍ່ໃຫຍ່ຍາມນີ້ຫາ ແຕ່ວ່າມີໄຂ່. ປາຕຳບັກແຕງຄືແຊບແທ້ເນາະ.
ກິນບໍ່ເບິດໂຕໜຶ່ງຄົນໜຶ່ງ.
ໂອ້ my god.
ເອົາໄວ້ໃຫ້ແມ່ຫວາໂຕໜຶ່ງ.
ກິນໃຫ້ອີ່ມໜຳສຳລານໄປເລີຍ.
ມາພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້ຕຳບັກແຕງກໍໄດ້. ອືຫື ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫອມ.
ວ້າວ.
ເອົາໄວ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ຂອງນ້ອງນ້ອຍ. ນ້ອງນ້ອຍບອກ ໂອ້ຍ ຂອງນ້ອງນ້ອຍຄືໄຂ່ເຕັມເລີຍປ້າ.
ຄົນຫາເລີຍ
ຄົນຫາພີ່ນ້ອງ ໄຂ່ເຕັມເລີຍ.
ໄຂ່ໃຫຍ່ກວ່າໝູ່ເລີຍ.
ໄຂ່ໃຫຍ່.
ໂອ້ ດວງດີ.
ດວງດີ ເອົາ ເອົາໄປເລີຍ.
ເບິ່ງຂອງແມ່ຫວາກໍຊິມີບໍ່? ມີຄືກັນ.
ມີເບິດທຸກຕົວເລີຍ.
ໄຂ່ເຕັມເລີຍ.
ເອີ ມີບໍ່ນີ້?
ດວງດີມີເກນຈະຖືກຫວຍ.
ຄົນກຳລັງຈະລວຍ.
ນີ້ກໍຊ່ວຍໄມ່ໄດ້ ຕຶດໆໆໆ. ມາເດີພີ່ນ້ອງ ມາກິນເຂົ້ານຳກັນເດີ.
ມາ ມາພີ່ນ້ອງ ລຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຈອງເລີຍປານະ.
ເອົາເລີຍ.
ເອົາເລີຍເອີມີ. ນີ້ແມ່ນບໍ່ ແມ່ໄຂ່ນະ?
ກຳລັງລຸ້ນຢູ່ໂຕນີ້.
ໂອ້ຍ
ລຸ້ນວ່າແມ່ໄຂ່ບໍ່?
ເອະ ນ້ຳ ນ້ຳ.
ປ້າ ພີ່ນ້ອງ ປາດ
ໄຂ່
ໂອ້ຍ ນ້ອງ
ໄຂ່ອີ່ຫຼີ.
ໃສ
ເດ້
ອັນນີ້ກໍໄຂ່.
ພີ່ນ້ອງ ໄຂ່ເຕັມທ້ອງ.
ນີ້ໄດ້ໄຂ່.
ໂອ້ຍ ເດົາຖືກພີ່ນ້ອງສາມີ.
ສາວສຸກແນມເບິ່ງແຕ່ຕອນນັ້ນແລ້ວ.
ອໍ ສາວສຸກ
ແມ່ນ
ເລັງຄືກັນແມ່ນບໍ່?
ເລັງຄືກັນ. ເອີ ສາວສຸກກໍໄດ້ໂຕໄຂ່ ແຕ່ບໍ່
ເລັງຕົວດຽວກັນພີ່ນ້ອງ.
ມາພີ່ນ້ອງ ມາເບິ່ງໂຕນ້ອງໂຕກຽວ. ໂອ້ໂຫ ໂອ້ຍ ໝີ
ຕວດ
ຮ້ອນ ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ເອົາໄຂ່ອອກມາກ່ອນ.
ໄຂ່ຄືດຽວເລີຍນີ້
ພີ່ນ້ອງນີ້ເດ້.
ໂອ້ ອັນນີ້ກໍອັນນັ້ນເນາະ ເຊື່ອງໄຂ່ທາງໃນ ບໍ່ມີໃຜຈັບ.
ເດ້.
ເດ້ໄຂ່ພີ່ນ້ອງ ຮ້ອນໆເລີຍ.
ໄຂ່
ເອີ ມີຊີມເບິ່ງຕຳໝາກແຕງດູ.
ໄຂ່ທຸກໂຕເລີຍ.
ແຕ່ເຮົາວ່າແຊບເດ້ ລອງຊີມເບິ່ງ.
ມາຊີມຕຳໝາກແຕງພີ່ນ້ອງ.
ຕຳໝາກແຕງກໍມີບໍ່ຢາກເຂົ້າພີ່ນ້ອງ ວ່າຊິເຮັດແລບໆ ນ້ອຍໆ ຕອນໃຫຍ່ຂະໜາດ.
ແຊບ
ແຊບອະ.
ພໍດີເລີຍ. ສົ້ມມະກອກກໍແຊບ.
ນົວແຊບເນາະ.
ປາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີຄວາມສຸກຂະໜາດໄດ້ກິນປາສົດໆ. ປີ້ງຮ້ອນໆເລີຍ ລິມສະເລີຍ.
ໃຊ່ວ່າຈະໄປກິນປາວະ.
ໃຊ່ວ່າຈະກິນປາວະ ຕື່ນ 4 ໂມງ 5 ໂມງ.
ນັດດຽວຕັ້ງແຕ່ 6 ໂມງເຊົ້າ ແຕ່ມັນໜາວແຮງພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍມາ 6 ໂມງເຄິ່ງ. ອະລ່ອຍມາກ.
ໄຂ່ຍັງບໍ່ແກ່ປານໃດເດ້ພີ່ນ້ອງ ໄຂ່ອ່ອນ. ຖ້າໄຂ່ແກ່ເພິ່ນຊິເມັດໃຫຍ່ກວ່ານີ້.
ໄຂ່ແກ່
ເດືອນ 5 ເດືອນ 6.
ປ້າ ໄຂ່ໜຶ່ງເພິ່ນໄດ້ດຸອອກມານີ້ພີ່ນ້ອງ.
ບ່ວງຄືວ່າມີອັນໜຶ່ງນະ.
ເປັນພັນຕົວ
ຄືເອົາມາສອງອັນ
ເນາະ.
ກວ່າຮອດພັນນະ. ຈັ່ງໃດເນາະ ມັນມີໂຕສົມບູນບໍ່ສົມບູນເນາະພີ່ນ້ອງ ວ່າເພິ່ນອອກມາກໍໄດ້.
ສົດນ້ຳເລີຍພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ເຄັມ ພໍດີແຊບ. ມີເທົ່າໄຫຼ່ເອົາໄປໃຫ້ໝົດເລີຍ ຍົກນິ້ວໃຫ້.
ນ້ອງສຸກເກັບຈາກສວນໃໝ່ໆ ພີ່ນ້ອງ ລວກມາຫວານ.
ເດ້ບ່ວງຄ່ະ ເອົາມາໃຫ້ເອື້ອຍມີສົດ.
ຫວານຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ລວກຜັກແຊບ.
ເອື້ອຍມີສົດ.
ເສຍດາຍແມ່ຫວານນະ ອີ່ມແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເອົາໄວ້ເພິ່ນກິນທ່ຽງເອົາ ປີ້ງປາ.
ແມ່ເມື່ອຍຄອຍແລ້ວ.
ເພື່ອຊິໄດ້ປາ
ເພື່ອຊິຫາປາໄດ້ພີ່ນ້ອງ.
ເຂົາສຸກລະປີ້ງຊີ້ນແຫ້ງໝູ ໝູແດດດຽວໄອ້ນາງໃຫ້ເພິ່ນ ມີກັບເຂົ້າສອງສາມຕອນ ລວກຜັກ.
ໄຂ່ພີ່ນ້ອງ.
ປາປີ້ງສົດໆ ມັນຊິຫວານ.
ແມ່ນ. ຮ້ອນໆ ຂ້າວອີກ.
ອາກາດກໍກຳລັງດີເລີຍພີ່ນ້ອງ ລົມພັດ ບໍ່ໄດ້ຮ້ອນເລີຍ.
ອາກາດພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ຫາຈະເຢັນກວ່າມື້ວານນີ້.
ແມ່ນ ເຫັນຫຍັງບໍ່ທາງຫຼັງພີ່ນ້ອງ? ຕົ້ນຂີ້ເຫຼັກອ່ອນໆ ເຕັມຕົ້ນເລີຍ.
ຜັກຂີ້ເຫຼັກ ໂອ້ຍ ອອນຊອນ
ສະອອນຂະໜາດເລີຍພີ່ນ້ອງ. ເຫັນ <laughs> ຢູ່ທາງນອກຄ່ະ ເຫັນເຂົາເຈົ້າມາພັນເອົາ ຕັດຕົ້ນເອົາພີ່ນ້ອງຢູ່ນອກ.
ຜັກ
<coughs> ຕັດແລ້ວເພິ່ນກໍຂຶ້ນໃໝ່ ຂຶ້ນບໍ່ສູງ ແບບນີ້ ແບບນີ້ເກັບຍາກພີ່ນ້ອງ ແບບນີ້ ໃຫ້ເພິ່ນຂຶ້ນເປັນພຸ່ມໃນກໍ. ແຊບຂະໜາດນີ້ ມີຈະເລີນອາຫານຂະໜາດນັ້ນ.
ແຊບ ບໍ່ຜິດຫວັງມື້ນີ້.
ໄປນາງນ້ຳລາຍໄຫຼອີກແລ້ວ.
ມາເດີພີ່ນ້ອງ.
ຮ້ອງກະກະ.
ໃຜເບິ່ງຄລິບນີ້ຢູ່ຢາກນຳກັນກໍມາເດີ ມາກິນນຳກັນ.
ໂທມາຫຼິ້ນນຳທຸກມື້ໄດ້ເອີຍນາງ. ເຫງົາເອີຍ ມີມາພີ້ລະ.
ຄົນຫາເປັນຕາກ້ອງກ່ອນ ນ້ຳລາຍໄຫຼແລ້ວ.
ຄົນຫາຍັງບໍ່ກິນຊ້ຳບັດນີ້.
ນ້ອງນ້ອຍວ່າຈະກິນເບິດເດີ ຕຳບັກແຕງວ່າຊັ້ນ.
ຈົ່ງໄຂ່ໄວ້ໃຫ້ນ້ອງນ້ອຍເຄິ່ງໜຶ່ງ.
ແລ້ວໂຕອື່ນບໍ່ໄຂ່ບໍ່?
ໄຂ່ຄືກັນ.
ໄຂ່ທຸກຕົວບໍ່? ລຸງດິນກໍຈະກິນແລ້ວ.
ແຊບແບບບ້ານໆ ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ລໍກ່ອນນະ. ປາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຊບແທ້ແຊບວ່າ ພີ່ສາມີຮະ ກິນເອົາ ກິນເອົາພຸ້ນ.
ແຊບອີ່ຫຼີໄດ໋ພີ່ນ້ອງ.
ເບິດໂຕໜຶ່ງ.
ແມ່ນ ຕຳໝາກແຕງພີ່ນ້ອງ ເບິດກ້ຽງເລີຍ ກ້ຽງຕັບ.
ສຸດຍອດພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ຄ່ະ.
ອັນນີ້ເອົາໄວ້ໃຫ້ແມ່ຫວາເດີ ປານີ້ພີ່ນ້ອງ. ແຊບແຮງ ເອີ ມີເພິ່ນວ່າ
ແຊບແຮງ.
ຂະໜາດເຮົາກໍຍັງແຊບເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ຕົ້ມແທ້ຕົ້ມວ່າເອີຍມີ
ກິນສົດ
ໆ ຫວານໆ ອະລ່ອຍມາກ.
ບັດນີ້ກະຊິຕຽມຕົວແຍກຍ້າຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ອີ່ມແຮງມື້ນີ້.
ສຳລັບຄລິບນີ້ຝາກກົດໄລ ກົດຕິດຕາມ ກົດແຊເດີ ແລະທີ່ສຳຄັນບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ
ບາຍບາຍ.